สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะสำหรับคลิปนี้นะ จะเป็นคลิปเรื่องราวความรักของชาวราศีเมถุนนั่นเอง เรามาดูว่าสถานการณ์ความรักนะคะในช่วงของ เดือนกันยายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนจะเป็นพลังงานแบบไหนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงต่อเรามาติดตามกันนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนั่นเอง การแบ่งวันที่นะคะเป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทย ก็คือรับชมของช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวม อาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วในบางทีนะไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ในส่วนที่แม่หมอพูดถึงพลังงานเขาอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ ก็ต้องพิจารณาตามแม่หมอไปด้วยนะว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนบ้างนะคะ เอาละค่ะ ความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ตอนนี้มีความรักก็เหมือนกับว่า เอ่อ อยู่คนเดียวไหมนะคะ และดูเหมือนกับว่าโสดๆอาจจะอยู่ในช่วงของการที่คุณและคู่รักของคุณนะคะ จะต้องห่างไกลกัน นะ ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้เจอกัน สำหรับท่านที่อาจจะคบกันเป็นแฟน ส่วนท่านที่คบกันนานแล้วอาจจะเป็นจริงเป็นจังหรืออยู่ด้วยกันนะคะ ทีนี้อ่ะก็คือเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงของการต่างคนต่างอยู่ก็ได้ด้วยนะคะ อยู่ในโลกของใครของมัน แต่ถามว่ายังรักกันไหม ก็ยังมีสองถ้วยนะคะ ความรู้สึกที่ยังรักกันนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนใจไปไหนนั่นเอง สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ กับคนรักของคุณ เขาก็รักคุณดีนะ ก็คือ take care ดูแลเอาใจใส่คุณดีอยู่นะ ชาวราศีเมถุน แต่ทีนี้อ่ะด้วยในเรื่องของหน้าที่การงานไหมที่คุณและเขาอาจจะห่างกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ และ คนรักของคุณเขาเป็นการพยายามนะคะ หรือตัวคุณเองก็ได้ เพราะว่าไพ่อาจจะสลับกันนะคะ ก็คือยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามที่จะทำงานบนความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้ ก็คือพยายามที่จะปรับ ตัวเองจูนตัวเองเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ และดูเหมือนดู <laughs> นะ เป็น เป็นเด็กถือดาบนะคะ ความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ขี้น้อยใจ ขี้หงุดหงิด เอาแต่ใจดื้อ ไม่ยอมฟัง นิสัยเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นั่นเองจนสภาวะความเครียดเกิดขึ้นนะคะ สำหรับ ใครสักคนหนึ่งเป็นเก้าดาบนะคะ กลางค่ำกลางคืนก็นอนไม่หลับกลุ้มเครียดวิตกกังวล คิดวนๆคิดซ้ำๆในเรื่องของนิสัยนะคะ ความเอาแต่ใจของใครสักคนหนึ่งก็ดูนะคะว่าใครที่เป็นฝ่าย ขาดเหตุผลนะคะ ขี้หงุดหงิดขี้วีน เอาแต่ใจจะเอาชนะประมาณนั้น ซึ่งตัวของใครสักคนหนึ่งนะคะ ชาวราศีเมถุนก็เหมือนกับพยายามนะที่จะ ไปต่อกันให้ได้ พยายามที่จะปรับตัวเองจูนตัวเองเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่ง ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ เขามีมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน มีทั้ง The Sun มีทั้ง The World นะคะ แล้วก็มี สี่คทาด้วย และดูเหมือนว่านะคะ คนรักของคุณก็ได้เขาจริงจังกับคุณมากๆ มีการคุยกันในเรื่องอนาคตวางแผนเรื่องของอนาคตกับคุณนั่นเองนะคะ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณ อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนั่นแหละ ชาวราศีเมถุน มา มาดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณ สามเหรียญนะคะ เป็นไพ่หลัก เอ๊ยยังไง ยังไง และดูเหมือนว่านะคะ คนรักของคุณน่ะ มีเรื่องที่ไม่โอเค อาจจะเป็นในเรื่องของ คนรักเก่าที่ยังมาวนเวียนนะคะ คือเขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะยังมีคนรักเก่าที่ตามมาวนเวียนกับคุณอยู่ หรือ คนรักของคุณก็ได้ที่เป็นฝ่ายมีคนรักเก่าตามมาวนเวียนนะคะ ที่เขาเลิกยังไม่ขาดนะตอนนี้ แล้วก็แลดูเหมือนว่าจะมีการง้อเกิดขึ้น คนรักเก่าเขามาง้อไหม หรือว่าเขาอยากจะไปง้อคนรักเก่าอะไรยังไงนะคะ พิจารณาดูนะว่า จะมีอยู่สองประเด็นก็คือชาวราศีเมถุนคุณอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือเป็นผู้กระทำเองก็ได้ ในลักษณะนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่มีคนรักเก่าเข้ามา คอยตาม อารมณ์ที่อยากจะง้อ อารมณ์ที่เขาอยากจะเข้ามา หรือแม้แต่นะคะในบางกรณีมีในเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นด้วย กับคนรักเก่า อะไรยังไง มี The Lover เกิดขึ้นนะคะ สองคทาด้วย ใครเป็นฝ่ายนอกใจ ใครเป็นฝ่ายที่ยังไม่ลืมคนรักเก่า เขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าตัวชาวราศีเมถุนเอง ซึ่งตอนนี้น่ะ คนรักของคุณเขากำลังระแวงอยู่นะคะ กำลังสงสัย แอบสืบ แอบดู แอบติดตามคุณอยู่ เขาก็หึงของเขาเหมือนกันนะคะ หึงคนรักเก่า เอาละสิ ชาวราศีเมถุน ตอนนี้เขากำลังสืบเรื่องราวของคุณอยู่ กำลังสงสัยอยู่ คือสิบดาบเกิดขึ้นนะคะ การที่ไม่ซื่อสัตย์ การที่ มีคำโกหกบ้าง มีคำหลอกลวงบ้าง ซึ่งชาวราศีเมถุนคุณอาจจะ ยังไงล่ะ หรือชาวสองนะคะ คุณอาจจะคิดว่าคนรักของคุณยังดีอยู่ แต่อีกเบื้อง อีกเบื้อง เบื้องหลังของเขาเป็นยังไงบ้าง อะไรทำนองนั้น ซึ่งบางครั้งคุณก็เหมือนตังหงิดตังหงิดอยู่ กำลังสงสัยอยู่ จริงๆแล้วเขาจริงใจกับเราไหม เขาหลอกเราหรือเปล่า เขาตัดคนรักเก่าของเขาได้หรือยัง หรือแม้แต่คนรักเก่าเขากลับมาก็ได้ด้วย เป็นรักแห่งทางเลือกแห่งตัวเลือก รักสามเศร้านะคะ สาม สามดาบ สามเหรียญนะคะ รักสามเศร้า ซ้ำยังมีสองคทารักซ้อน เกิดขึ้นจากบุคคลเก่า ซึ่งตอนนี้ในบางมุมนะคะ เขาอาจจะอยากจะหยุดกับคุณแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะพักก่อน ถ้าเป็นในเรื่องของรักสามเศร้า เขาอาจจะดูนิ่งๆ หรือทำตัวนิ่งกับคุณไปเลย แล้วก็รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป เขาอาจจะไม่พูดนะคะ ยังไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้ รอให้จับได้หรือเปล่า ค่อยพูดก็มีด้วย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อืม จะบอกว่านะคะ บางกรณีนะ สำหรับบางคู่นะคะ จากการที่เขาทำตัวดื้อ ทำตัวแบบว่าไม่ยอมรับอะไรใดๆทั้งสิ้น อาจจะเป็นการกลบเกลื่อนความผิดของเขาก็ได้ ไพ่บอกแบบนั้นนะคะ มาดูซิว่าคนรักของคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีเมถุนบ้างตอนนี้ ไม่รู้นะ ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ พิจารณาดูนะคะ คนรักของชาวราศีเมถุนเขาคิดยังไงกับชาวราศีเมถุนเอ่ยช่วงนี้ หนึ่งถ้วย ก็เป็นความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะคะ The Magician แต่เป็นคนที่ฉลาดนะคนนี้ ค่อนข้างที่จะตามเขาทันยากเหลือเกิน ทั้งคำพูดคำจาการกระทำนะคะ ค่อนข้างเป็นนักมายากลอะไรทำนองนั้น ฉลาดออกแนวเข้าข้างตัวเองนิดนึง สองดาบด้วย เขาค่อนข้างยังไงล่ะ ตัวเขานะคะ ตอนนี้น่ะ เขายังโอเคกับคุณอยู่ ยังอยากที่ไปต่อกับคุณอยู่ อะไรเคลียร์ได้ อะไรคุยได้ ก็คือยอมยอมกันไป ก็มีด้วยสำหรับบางคู่ ซึ่งเขาจะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้ แต่จริงๆลึกๆแล้วอะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะอึดอัด เขาคิดว่าใครสักคนหนึ่งเจ้าชู้ แก้ไม่ได้สักที หรือกำลังนอกใจก็มี ถ้าในกรณีที่เขาจับได้ก็ไม่แน่นะคะว่าอาจจะมีการเลิกลาเกิดขึ้นหรือหยุดความสัมพันธ์ถอยห่างออกมาก็ได้ด้วย เหมือนกับว่าเรื่องกำลังใกล้แดงแล้วนะสำหรับท่านที่กำลัง เจอสถานการณ์นี้นะหรือกำลังสงสัยคู่รักของคุณน่ะเรื่องใกล้เกิดแล้วนะคะ อ่ะยังไงตอนนี้นะคะคนรักของชาวราศีเมถุน ยังรักอยู่ไหมก็ยังรักอยู่นั่นแหละเพราะว่าไพ่ถ้วยขึ้นค่อนข้างที่จะชัดเจน เหมือนกันแต่ทีนี้ ด้วยด้วย คุณและคู่รักของคุณมีการทะเลาะกันค่อนข้างที่จะเยอะ ระวังการทะเลาะด้วยนะคะการทำร้ายความรู้สึกคำพูดคำจาที่อาจจะไม่ถนอมน้ำใจกันนะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันแค่ไหนเขาก็ยังรักคุณอยู่ยังอยากที่จะไปต่อพยายามประคับประคอง ไปให้ได้ เขาเสียความรู้สึกนะคะจากคำพูดที่เอ่อเหมือนกับว่าไม่พูดไม่คิดก็มีด้วย แต่ทำยังไงได้ล่ะในเมื่อเขารักอยู่อะค่ะเขาก็ต้องยอมไหม เขายังพยายามอยู่ยังไหวอยู่นะตอนนี้เวลานี้แต่ไม่รู้ว่าขีดจำกัดของแต่ละคนนะคะ จะระเบิดตอนไหนนั่นเองเพราะว่าแต่ละบุคคลนะคะก็จะมีขีดจำกัดของใครของมัน ทุกคนมีขีดจำกัดนะชาวราศีเมถุนหรือชาวสองก็ตามรักแค่ไหนถ้าไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ยังไหวในเดือนกันยายนเนี่ย ระวังความวุ่นวายการทะเลาะกันการพูดทำร้ายความรู้สึกการประชดประชันหรือ ความดื้อความไม่ยอมกัน ของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่ไม่ยอมแต่อีกฝ่ายหนึ่งยอมไงก็เลยทำให้ยังไปกันได้อยู่นั่นเองถ้าเมื่อไหร่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมขึ้นมาจะเป็นยังไงล่ะคะคิดดูเนาะ อ่ะมาดูซิเขายังหวังนะความสัมพันธ์นี้ ต้องไปกันรอดต้องไปกันให้ได้เพราะเขารักคุณเหลือเกินมีความหวังกับคุณมากๆตั้งความหวังเอาไว้นะคะ อ่ะยังไงต่อกับความรักชาวราศีเมถุนนะคะ การเดินทางชัดเจนนะจะไปไหนกัน หรือว่าคู่รักของคุณจะต้องมีการเดินทางไป ทำงานนะคะก็ได้ด้วยทำงานในที่ไกลๆแล้วทีนี้ก็เกิดอาการหึงหวงกัน ความไม่ไว้ใจกันกลัวว่าจะกลับไปหาคนเก่าไหมจะเธอจะไปหาใครไหมก็นำนำพามาสู่ความหึงหวงแล้วก็การ ทะเลาะกันนะคะให้ระมัดระวังด้วยนะกับ ประมาณนี้นะคะความรักของชาวราศีเมถุนขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมก็คือเดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะคุณและคู่รักของคุณจะทะเลาะกันรุนแรงแค่ไหนอะไรยังไงนะคะและดูเหมือนกับว่ากำลังที่จะ ปะทุแล้วนั่นเองนะถ้า ไม่อยากทะเลาะนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงจะเอาแบบไหนถ้าเขาแรงมาแล้วก็ควรที่จะเงียบไหมเพราะว่า จากที่เปิดหน้าไพ่นะคะจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายยอม เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะแข็งตลอดเลยทำนองนั้นนะคะ เอาล่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวขวัญก็ได้ให้ ไอ ดี ไลน์ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ แอดเข้ามาสอบถามค่าครูกันก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเข้ามาจองคิวกันอีกครั้งนึงนะคะ เข้ามาปรึกษาหารือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จะเอายังไง จะแก้ไขแบบไหน ควรที่จะทำตัวแบบไหนถึงจะดีขึ้นนะคะ หรือว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีไหม ทำนองนั้นบางครั้งอาจจะช่วยให้คุณตัดสินใจอะไรได้ได้ง่ายขึ้น หรือว่าสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ในกรณีที่ขวัญอัปเดตคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนนั่นเอง เอาละสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ